โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็วันนี้เกม Ragnarok The Lost Memories กันอย่างเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มกาชาการ์ดแก้มือจากครั้งที่แล้วนะครับที่สุ่มไปประมาณ100กว่าใบนะครับผมได้มาแค่ออคิโร่แค่ใบเดียวถือว่าค่อนข้างเกลือมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมาแก้มือใหม่นะครับผมโดยผมได้เตรียมในส่วนของนี่ครับเป็นกาชาการ์ด ticket ไปทั้งหมด 91 อันนะครับผมแล้วก็มีเป็นโดเกบิกาชา ticket อีก 17 อันครับแล้วก็มีเป็น gemstone อีกประมาณ 4,300 เม็ดนะครับผมก็มาดูกันว่าวันนี้นะครับเราจะได้อย่างที่เราอยากได้หรือเปล่า Dropper Moonlight Stormy Night อะไรพวกนี้นะครับหรือไม่ก็ MVP ใบไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ออคิโร่อ่ะก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันครับตอนนี้ผมก็เล่นมาจนถึง127แล้วนะครับ ต้องเสริมพลังหน่อยอ่ะเพราะว่าด่านหลังๆมันเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับผมต้องมีการ์ดดีๆเข้าทีมมากกว่านี้แล้วนะครับผมมาก็ลุยกันเลยแล้วกันครับวันนี้ผมเปลี่ยนตัวละครแล้วนะไม่รู้ว่า assassin สาวคนนี้จะช่วยเราได้หรือเปล่านะครับผมก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมาใบแรกไปก่อนขำๆไปก่อนนะครับผมต้องมี wizard ทั้งหมด6คนเนาะแล้วก็ warlord อีก2คนนะครับที่มายืนรอบรอบถึงจะได้มีโอกาสรับเป็นการ์ดบอส MVP นะครับ อย่าบอกนะว่า โอ้ เปิดใบแรกก็เกลือเลยเหรอข้ามไปแล้วกันอ่ะข้ามไม่ทัน โอเคได้เป็น teddy bear นะครับผมอันนี้เป็นการ์ดที่ผมชอบมากแต่ว่ามันมีแล้วไงไม่เอาการ์ดซ้ำอ่ะจริงๆ rate มันตั้ง 2-3% นะครับผมมี90ใบผมควรจะได้1หรือ2ใบขึ้นไปอ่ะ1 2 3 4 5 6 6 12ใบครับ12คูณ 2.5 เท่ากับ 3% เลยนะครั้งที่แล้วแสดงว่าผมซวยมากครับผมควรจะได้3ใบจริงผมได้แค่ใบเดียวครับผมก็ไปต่อเลยแล้วกันนะครับอีก9รอบหรือว่า90ครั้งนะครับ ต้องมี warlord 2คนยืนประจันหน้า ได้หรือเปล่า ได้โปรดมาแล้วครับ4คนแล้ว แล้วมาอีกไหมมาอีก2มาอีก2หรือเปล่าหรือว่าโอ้โหไม่ได้ครับหรือว่าต้องมาทีเดียว6คนแล้วก็อีก2คนต้องตามมาสมทบทันทีเลยอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เปิดในครั้งเดียวเลยละกันครับผมโอ้ มี Set of Shelter หรอ ไม่รู้ว่าเป็นการ์ดใหม่ที่อัปเดตมาหรือเปล่าครับแต่ว่าทำไมผมไม่คุ้นเลยอ่ะ เอาครับเอาไว้ก่อนแล้วกันจริงๆมันเป็นการ์ดสายเวทแต่ว่าทีมผมแทบไม่มีสายเวทเลยนะครับ มีลีนาแค่คนเดียวที่เป็นนางเอกของเราอ่ะ ไปต่อครับตะกี้ไม่ใช่การ์ดบอส MVP นะครับโอ้ยมาทีเดียว6คนแล้วอย่างนี้ มาโอเคได้ครับได้อย่างนี้ได้โอเคเข้าใจละต้องมาทีเดียว6คนครับ แล้วอีก2คนต้องตามมาสมทบทีหลังครับขอร้องละเปิดจากข้างหลังแล้วกันครับ ตีบัคฟอร่าคาราเมล โซเยอร์แองเดฮอร์เนต ซอมบี้ ฟีโนมิน่าอันนี้การใหม่ด้วยนะครับทำอะไรได้เนี่ย ลด skill cooldown 2.5% ครับ ออกเซเลตันอันนี้การใหม่ด้วยทำไม่ได้อ่ะ attack เพิ่ม attack คือ 110% โอเคบัฟโฟเมดหรอทำอะไรได้ครับบัฟโฟเมด สร้าง MA Magic Damage ธาตุความมืด 2,500 แล้วลด M Def อีก 70% เอาครับ เอาไว้ก่อน โอ้โห แต่ว่าค่าไล่มันตั้ง8อ่ะ แต่ว่ามันสามารถไปอัปเกรดได้นะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ไซวินเดอร์นะครับผมหรือว่างูดำนะครับ SPD ของสายตีเพิ่มขึ้น3เอาครับ มือ3ก็โอเคครับบัฟโฟครับ โอเค ไปต่อครับ ผมกดไปประมาณ2รอบนะครับ ผมได้มาทั้งหมด1ใบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับต้องมาอีก4คนเลย ใช่ไหม เฮ้ย อย่างนี้มีลุ้นครับ หรือเปล่า หรือเปล่า มาหน่อย มา มา <laughs> มา ดวงผมมาครับวันนี้ ดวงผมมามาก มูไลท์กับดับเปอร์มาหรือเปล่า เปิดจากหลังไปหน้าแล้วกัน อนาคอนดาไซวินเดอร์ครับซ้ำ ถ้าเกิดเป็นการ์ดทองที่ได้3จะได้20เศษถือว่าเยอะมากเลยนะครับ มิโนลัส สกอร์เปียน เดนเลีย ไดอาด คิมี่ แล้วก็มิเทด ทำอะไรได้ครับมิเทด ฟื้นฟู HP เท่ากับ 1,200 ก็คือเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ลด cooldown skill ด้วย ฟื้นฟู speed หนึ่งเอาครับ เอา ดีมากเลยอะเอาครับ แล้วก็ โอ้โห มาสครับ หรือว่าการ์ดปลาหมึกนะครับทำอะไรได้เนี่ย การให้การออกก็คือมีโอกาสตีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สำหรับพวกสายนักธนูยิงไกลครับ แต่ว่าเอามิสเทดครับ เอา คุมมาเนี่ย ผมกดประมาณ 30 รอบผมได้มา2ใบแล้วนะครับผมถือว่า rate กำลังดีครับ ตอนนี้แจกรัวๆเลยครับ ต้องมาที่6คนเนาะถ้าเกิดไม่มาที่6คนผมจะข้ามไปแล้วกัน อย่างนี้ก็ข้ามเลยครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ครบเนาะ โอเค เปิดในครั้งเดียวเลยกัน ถ้าเกิดไม่ได้ MVP จะได้ไม่เสียเวลาไอซิดหรอ ทำอะไรได้วะ ความเร็วการไล่ skill ของอาชีพโจมตีสายเวทเพิ่มแล้วก็ INT เพิ่มขึ้น 120% ก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากได้สายเวทเท่าไหร่แต่ว่าเก็บไว้ใช้ในอนาคตก็ได้ครับหรือว่าสะสมไว้ก็ได้ อย่างน้อยมันก็ไม่ซ้ำอะนะ แล้วก็ รอบที่เท่าไหร่เนี่ย5หรือเปล่า โอเค อย่างนี้มีโอกาสได้ลุ้นใช่ป่ะ แล้วมาไหม มาเถอะมา โอ้3ใบแล้ว จากนี้คือกำไรแล้วนะครับ อันนี้คือชนะ raid ได้แล้วอ่ะ ไม่เกลือครับ ออกซัมมี่ซ้ำเลเซอร์รูปซ้ำ ชอนชอนซ้ำ เอลเดอร์วิโล ฟอร่า คาริสเปอร์โอเค การ์ดทองก็ยังดีครับเดเซอร์วูฟ ปึ๊บ สกาเปติสทำอะไรได้อ่ะ การ์ด เพิ่มค่า cri นะครับ แล้วก็เพิ่ม crit damage อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการ์ดประเภท passive เนาะ แล้วก็ไปโอซิลิสครับ ทำอะไรได้เป็นการ์ดสาย heal หรอ ฟื้นฟูเท่ากับ1.2วินาที หากตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพแล้วหุยดีเนี่ยเป็นการ์ดสาย support นะครับ แล้วก็อีกใบได้ไหม อยากได้2ใบ โอ้โหกิฟฟอนหรอทำอะไรได้ครับการ์ดทองสายโจมตี ลงตัวเวทแล้วลด move speed แล้วลดแบบโอ้โหได้แต่การ์ดดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็ ผมกดไป5รอบผมได้การ์ด MVP มา3ใบไปต่อครับ หรือว่าพอแอด ตะกี้เหรอใช่ไหมเราเปลี่ยนตัวนำใช่ไหมครับพระเอกอาจจะเกลือก็ได้นะ แล้วโอ้โหมา2คนนี้ก็ข้ามเลยแล้วกันครับ ไม่น่าได้ เปิดครบเลย โอ้โหซ้ำหมดเลย เหลือ30ใบครับไปต่อเดี๋ยวเรามีไปสุ่มเป็นโดกิบิกาชากันต่อนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งข้ามผมจะรอดูก่อนนะครับ ต้องมาพร้อมกัน6คนโอเคอย่างนี้ได้ลุ้นครับอย่างนี้ได้ลุ้นแล้ว ก็ มาเพิ่มไม่มาเอ้า อะไรวะเนี่ย อันนี้คือเจ๋งใช่ไหมได้กาแจ็คมา2ใบครับอันนี้ผมได้ใหม่ด้วยนะอีกใบหนึ่งซ้ำครับเพิ่มค่าคลีหรอ ก็อีก2รอบหรือว่า20ใบครับได้โปรด ได้โปรด มาเถอะอย่างน้อยก็ต้องมา6คนทีเดียวก่อนให้ได้ลุ้นอ่ะโอเคอย่างนี้มีโอกาสได้ลุ้นครับแล้วก็อีก2คน หรือว่าตำแหน่งการยืนหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีที่ว่างเข้าแทรกหรือว่าผมคิดไปเองครับ เดี๋ยวนะโอเค โอ้ได้การ์ดหนอนแดงกับเอิร์ธเปอร์ติสมานะครับ อันนี้ก็ตีมังกรแรงขึ้นนะครับเป็นการ์ด passive อันนี้ active card เพิ่ม defense เพิ่มทำให้ถึกขึ้นประมาณนั้นแล้วก็ไปต่อรอบสุดท้ายครับ สำหรับการสุ่มกาชาการ์ดนะครับ ได้โปรดเถอะ ขอ MVP อีกสักใบละกันโอเคอย่างนี้ได้ลุ้นเฮ้ย ใช่ปะเหมือนตำแหน่งการยืนครับโอเคใช่ผมรู้แล้ว ผมดูไปแล้วทุกคนไม่รู้ทุกคนอาจจะดูเป็นตั้งแต่แรกหรือเปล่าแต่ว่าได้มาทั้งหมด4ใบครับไม่แน่ถ้าเกิดดวงเดียวจะได้มากกว่า4ก็ได้แต่ว่าคุ้มแล้วแหละ ตาม rate เลยนะครับถือว่าเราได้มากกว่า rate ด้วยนะวิลโล อังเดเอกคาราเมล ไฮด้า เดเลีย วิลโล ปึ๊บอ๋อ MVP ใบแรกนะครับโอ้โหได้ใบเดียวแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มา4ใบแล้วก็ขอเป็นดับเบิลมูไลท์สตอมี่ไนท์เอาครับ ทำให้ศัตรูติด freeze เป็นเวลา3วิแล้วก็โล defense แล้วก็ HP ลงอีก5วินาทีครับเอาไว้ก่อนครับโอเคก็แค่นี้ก่อนละกันครับสำหรับกาชาการ์ดเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มในส่วนของ กาชาโดกิบิกันต่อเลยละกันครับถือว่าดวงดีมากนะ ดวงผมเข้มมากเลยครับนี่ครับเป็นพอน้องแอดคนนี้หรือเปล่าใช่ไหม ก็เดี๋ยวนะ warp ไปที่ โลกอีกโลกหนึ่งก่อนละกันนะครับ โดเกบิ shop โอเคยืนยัน ขอร้องล่ะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราดวงดีนะครับเราจะได้เป็นอาวุธ เขาเรียกว่าเป็น soul weapon ครับอาวุธวิญญาณของประจำตัวละครนั้นๆนะครับผมก็มาลองเช็ค rate กันละกันว่า rate ประมาณไหนนะครับ rate อยู่ที่ โอ้โห 0.11 ถ้าเกิดว่ามีทั้งหมดต้องนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็น่าจะมัน19 คนนะครับ19 คน 0.01 rate อยู่ที่ประมาณ 2% นะครับ 2% ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกเมืองด้วยนะรู้สึกแต่ว่าจริงๆตัวละครผมมีเมืองกิฟเฟนเยอะมากเลยอ่ะ แต่ก็อยากได้โซของ จอมเวทเหมือนกันนะครับแต่จริงๆได้ตัวอะไรก็เอาแหละ rate 2% ครับผมก็มาเริ่มกันเลยละกันมันสุ่มทั้งหมดไม่ได้ครับต้องไปเยือนมอร็อกก่อนอ่ะก็มาเอากิฟเฟนก่อนละกันครับ ได้โปรด ได้โปรดรอสักครู่ พึบ แล้วได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเฮ้ยอันนี้ถือว่าได้ปะ เฮ้ย อันนี้ถือว่าได้ SSR ปะ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เลยนะครับโอ้ได้เศษร้อย เศษหนึ่ง เศษหนึ่ง <laughs> อะไรวะเนี่ยเศษร้อยเอา เศษหนึ่งครับเศษโอ๊ยกุญแจอันนี้เอาแต่จริงๆมันแจกมาแล้วครับมันแจกมาตอนที่เติมเงินครั้งแรกครับแต่นี่แหละ SSR เอา อันนี้ถือว่าดวงดีใช่ไหม ผมเพิ่งเคยเปิดเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับปึ๊บโอเคโอ้ ดวงดีอะเนี่ย คูณร้อยนี่มัน rate เท่าไหร่อ่ะโอ้โหแต่ว่าสุ่มครั้งนึงมันก็ใช้ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย750เลยอ่ะเดี๋ยวผมขอเช็ค rate แป๊บนึงนะครับ rate เท่าไหร่อ่ะคูณร้อยโอ้โห แต่คูณร้อยโอกาสมันเยอะเนาะโอกาสมันเยอะแต่ก็ถือว่าน้อยเทียบกับไอ้ได้คูณ1อยู่ดีนะครับผมก็ไปต่อแล้วกันอีก7รอบเดี๋ยวเราค่อยมาใช้เป็น gemstone กันต่อครับ จะได้ไปอัพตัวละครให้แกร่งขึ้นอย่างน้อยก็ได้การบอลไม่ซ้ำมาเอ้ยแล้วผมจะข้ามทำไมเอ้ยได้เลยปะเฮ้ย หรือเปล่า เอาไม่ใช่ครับแต่รู้สึกเหมือนมันจะต้องได้เป็นตัวใส่วิกใช่ไหมถึงได้เป็น SSR ครับ ใช่ปะอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะยังไงก็ลองบอกกันมาดูได้นะครับเนี่ยเห็นปะมันมีตัวสีทองแล้วก็ตัวสีเงินนะครับแล้วก็ตัวใส่วิกอันนี้คือขยะสุดใช่ไหมข้ามไปแล้วกัน เฮ้ยทำไมตะกี้มันเป็นตัวสีทองอ่ะ เฮ้ยคูณร้อยแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ครับต้องไปทำ quest ปลดล็อกใช่ไหมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมีเปลี่ยนตัวกระทันหันด้วยเหรอตะกี้มันเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่เหรอครับ เดี๋ยวนะผมจะลองไม่ข้ามดูตัวทองจะได้เป็นสีม่วงตะกี้ เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เรือผมตาฝาดครับไปต่ออีก4รอบโดยการใช้เป็น ticket นะครับหรือว่าตั๋ว เดี๋ยวลองสังเกตดูทุกคน แต่ตัวทองน่าจะเป็นของเกรด rare ตัวฟ้าน่าจะได้รองลงมาครับแล้วก็ตัวขาวไอ้ตัวนี้คือตัวกระจอกสุดเฮ้ยอ๋อมีเปลี่ยนตัวด้วยแต่ว่า มันเปลี่ยนตัวเป็นตัวเดิมอะ <laughs> เปลี่ยนตัวหลอก อ๋อ เข้าใจแล้วครับ <laughs> มีเปลี่ยนตัวมาหลอกด้วยนะ แทนที่เป็นตัวที่ดีกว่าเดิมเป็นตัวเดิมซะงั้นครับซ้ำเฉย โอเค อึ๊บโอเคไม่มีครับไม่มีการสับเปลี่ยนตัวใดทั้งสิ้นครับแต่ว่า มันจะมีไม่ได้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใส่วิกแล้วอ่ะแล้วมันดันสลับเป็นตัวกากออกมาแทนครับร้อนเลยนะ โอเค ได้โปรด ได้โปรด โอ้โหสลับเถอะสลับไม่สลับครับ แล้วก็ได้เป็นโอ้โหเศษเดียวครับนากิ โอเคอันนี้ตัวท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ gemstone กันนะครับ อันนี้ก็อุตส่าห์เก็บทำ quest มาแล้วก็เติมเงินเข้าไปนิดนึงด้วยครับ ได้โปรด ได้โปรดโอ้โหไม่ได้แฮะเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวโอ้เปลี่ยนตัวเป็นตัวกาก อะไรวะเนี่ยโอเคมาทุกคนถึงเวลาแล้วนะครับผม gemstone ไม่รู้ว่าตั๋วกับ gemstone อันไหนจะคุ้มกว่ากันนะผมก็10รอบไปเลย มาครับ อันดับแรกขอเป็นเอเดซ่าก่อนละกันแต่รู้สึกว่าได้ซ้ำมามันจะไปอัปเกรดได้เนาะ ให้เป็นเพร์ลพระเอกของเรามานะครับแล้วก็ โอ้โหเอ้ยเปลี่ยนตัวโอ้โหเป็นตัวสีเงินได้งอ อันนี้ถือว่าซวยปะเนี่ย คูณ1ล้วนๆครับ โอ้โห คูณ10โอ้โหโอ้โหยังเจ๋งโอเค0.25ถ้าเป็นสีเงินคือเจ๋งครับ ไปต่อ โอ้โหค่อนข้างยับอยู่ครับรอบเมื่อกี้ อย่างน้อยต้องได้คูณ100อ่ะ มาเถอะมาเถอะ มาเถอะโอเคตัวทองเปลี่ยนไหมสลับสับเปลี่ยนไม่มีครับแต่ก็คูณ100เลยเนาะ อ๋อหน่อยก็ได้คูณ100ครับขอเป็นตัวพระเอกได้ไหมอ่ะโอเคเอาสวย เอาครับได้อันเดียวเหรอ โอ้โห อันเดียวครับ ไปต่อได้อีก3รอบหรือว่า30ครั้งนะครับ มาหน่อยเตอะ มาหน่อย ได้โปรดตัวใส่วิกต้องตัวใส่วิกเท่านั้นนะตัวใส่วิกก็โหไม่วิกแต่ว่าทองปึ๊บ ไม่มีการสลับสับเปลี่ยนตัวใดทั้งสิ้นครับเปิดในครั้งเดียวไปเลยละกัน ได้เป็นนากิครับอันนี้รู้สึกจะเป็นแดนเซอร์เนาะเดี๋ยว2รอบแล้วอะแต่ว่าเราได้ SR แค่ครั้งเดียวเองครับ ในของ rare แถมเป็นของ rare ตัวซ้ำอีกอะ ขอเป็นตัวนางเอกได้ไหมอะลีนามาได้ไหมอะ ได้โปรดได้โปรดปึ๊บโอ้โหเจ๋งครับเปลี่ยนตัวเหอะไม่เปลี่ยนด้วยครับยับ โอ้โหผมดวงดีกับการไปแล้วสินะ ไปต่อรอบสุดท้ายแล้ว น่าจะเหลือ gemstone เดี๋ยวไปสุ่มการ์ดอีก10รอบแล้วกันนะครับมันเหลือเศษพอดีอะ ยังไม่ได้ dropper เลยครับ ได้โปรดมาเถอะไอตัวใส่วิกไม่มาครับเปลี่ยนตัวแน่อย่างนี้เอ้ยโอ้โหตัวเงินมาแทนยับ บอกได้คำเดียวว่ายับหมาครับยับ ยับครับโอ้โห เวนแต่ก็อย่างน้อยก็ได้มานะครับผมเดี๋ยวนะผมสามารถนำไปแลกเปลี่ยนได้ไหมของซ้ำหรือว่าเอ้ยเอาไปอัปเกรดได้ใช่ปะ รู้สึกว่าจะอัปเกรดได้นะครับ เรียนรู้พลังแฝง ปลุกพลังนี่ไง ต้องใช้อันเดียวกันนะครับก็เพิ่ม max HP มา 8.5% ยืนยันปลุกพลัง โอเค ก็อย่างน้อยก็ได้ SR มาอันนึงแหละ โอ้โหแต่ว่า อยากได้มากกว่านี้ครับอันนี้เรียนรู้โดยการใช้เศษนะครับผมหรือว่าอัพดาวนั่นแหละก็ได้ใช้เลยครับแน่นอนเราได้ตัวพระเอกมาประมาณ250กว่าอันแน่ นี่ครับอัพดาวขึ้นมา เรียนรู้โอเค ได้มาทั้งหมดเป็น4ดาวครับ ทีนี้น่าจะผ่านด่านได้ง่ายแล้วด่านหลังๆก็เริ่มยากนิดๆหน่อยๆแล้วแต่ว่าก็ยังพอไหวอยู่ครับโอฟิเลียโอ้โหอันนี้ก็ ได้มาน้อยเกินรู้สึกผมจะไม่ได้ของนางเอกมาเลยใช่ป่ะ มานับของตัวนางเอกไม่ได้อ่ะ โอ้โหขาดอีก5เองเสียดายครับน่ารักซะด้วยนางเอกของเราก็เดี๋ยวเราไปต่อใน กาชาการ์ดอีก10รอบแล้วกันนะครับ ไป มา ขอ การ์ดบอสอีกสักใบครับ อีกสักใบ ไป ยืนยัน เท่ากับ100รอบพอดีนะครับ ส่วนโดเกบีก็ประมาณ70รอบใช่ไหม ต้องเช็คให้ดีครับว่า เอ้ย มีที่ว่าง มีที่ว่างให้แทรกพอดี มาไหม มา 5ใบ100รอบ5ใบครับ เฮ้ย ดวงอย่างเข้มเลยครับวันนี้ฟึบฟิโนมีนาเมทัลเลอร์ คอบลินอาร์เชอร์ ฟอร่า ฟามิเลีย ซอมมี่ไนท์3ไอเวน โอ้โห ควรจะดีใจไหมเนี่ย อย่างน้อยก็ได้50เศษมาอัพการแล้วกันนะครับ ขออีกใบได้ปะ ขออีกใบได้ปะสตูครับ อันนี้เป็นการ์ด passive นะครับ ตี demon แรงขึ้นแล้วก็อีกใบไม่มีแองเจลิงครับ อย่างน้อยก็ได้การ์ดทองฟ้า ฟื้นฟูเลือดครับผม แล้วก็เพิ่ม luck ขึ้นก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ว่ามันซ้ำมา เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ได้เศษมาอัพเยอะอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวค่อยไปอัพละกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับนี่ได้เกือบ500เศษเลยครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆถือว่าวันนี้ค่อนข้างดวงดีมากเลยนะ ถึงแม้มันจะไปเกลือกับไอกาชาโดเกบีนะครับ แต่ว่ากาชาการ์ดผม100รอบผมได้5ใบผมว่าผมคุ้มมากเลยอ่ะนี่ครับได้ปลดล็อกผลงานด้วย อุปกรณ์ สุ่มได้อีกรอบนึงแต่ว่ามัน น้อยไป <laughs> โอเคไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะด้วยครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาสุ่มกันต่อแล้วกันนะครับผมก็ยังไงใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกฝากติดตามหรือว่ากด Subscribe ไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปแล้วก็คนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าในคอมเมนต์เลยนะครับปักให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับผมไว้เจอกันดวงดีมากๆเลยนะครับ ก็ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับหวังว่าครั้งหน้าจะดวงดีอีกนะ